หมู่บ้านจัดสรรเอามาทำ Airbnb ก็มีประเด็นในเรื่องของข้อกฎหมายใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าตัวบ้านจัดสรรเนี่ยนะคะอาณาบริเวณที่เราเป็นเจ้าของเนี่ยมันแค่ภายในขอบรั้วของเรา แต่ว่าตัวที่เป็นถนนหนทางเนี่ยนะคะเป็นของนิติบุคคล ซึ่งอันนี้ต่างกับเมื่อกี้ที่อธิบายให้ฟังเรื่องของอาคารชุดกับบ้านจัดสรรเนี่ยไม่เหมือนกันตรงที่เรื่องของกรรมสิทธิ์ของนิติบุคคล นะคะเพราะอาคารชุดเนี่ยนิติบุคคลไม่ได้เป็นคนที่มีความเป็นกรรมสิทธิ์ความเป็นเจ้าของในทรัพย์ใดๆในในอาคารชุดเลยนะคะแค่มาบริหารจัดการแทนลูกบ้านคนอื่นๆเท่านั้นเองแต่ในหมู่บ้านจัดสรรเนี่ยนะคะตั้งแต่ทางเข้าไปเนี่ยเป็นของนิติละการมีอำนาจควบคุมรปภก็เป็นของนิติ ดังนั้นเนี่ยเขาจะให้ใครเข้าหมู่บ้านเขาก็ได้ ไม่ให้ใครเข้าก็ได้ อันนี้เป็นประเด็นเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ามีคนต่างชาติข้างนั่งแท็กซี่เข้ามาเนี่ยเขาก็ต้องตรวจสอบละมาเข้าบ้านเลขที่เท่าไหร่อะไรยังไงเขาก็มีสิทธิ์ที่จะให้ใช้พื้นที่ของเขาหรือไม่ก็ได้ ดังนั้นเนี่ยมันก็จะมาจอดตรงนี้แหละว่าทำไม่ได้
สำหรับผู้ที่สนใจในการหารายได้แบบใหม่ในเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ อันนี้เป็นโอกาสนะครับที่เราจะสามารถสร้างรายได้ในรูปแบบใหม่ๆที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนกับการทำ Airbnb แพลตฟอร์มระดับโลกนะครับที่จะสามารถสร้างรายได้ให้คุณไม่ว่าจะเป็นในเมืองไทยหรือต่างประเทศ เรียนเชิญนะครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนี้ที่โรงแรมสกายวิวซอยสุขุมวิท ยี่สิบสี่ ติดกับ บี ที เอส พร้อมพงษ์นะครับแล้วเจอกัน